ผักเหมียง ชื่อพื้นเมือง ผักเหมียง ชื่อวิทยาศาสตร์ Gnetum gnemon L ชื่อวงศ์ เทเนรุม มาร์เกอร์ ลักษณะวิสัยเป็นไม้ต้น ลักษณะเด่นของพืชหรือที่รู้จักในชื่อผักเหลียง เป็นไม้พื้นบ้านที่พบในแถบภาคใต้ของประเทศไทย ลำต้นเป็นไม้พุ่มหรือไม้ต้นขนาดเล็กถึงกลาง มีความสูงประมาณ สองถึงห้า เมตร ลำต้นตั้งตรง ผิวเปลือกเรียบ มีสีน้ำตาลอ่อนหรือสีเทา กิ่งก้านแตกออกจากลำต้นเป็นทรงพุ่มโปร่ง ใบ ใบเดี่ยว รูปรีหรือรูปไข่ ปลาย ปลายใบแหลม โคนใบมน ขอบใบเรียบ ใบมีสีเขียวเข้มมันเงา ใบอ่อนมีสีเขียวอ่อนหรือเขียวอมแดง ใบมีความหนาเล็กน้อยและกรอบ แต่เมื่อปรุงสุกจะให้สัมผัสนุ่ม ดอก ดอกมีขนาดเล็ก มีสีเขียวอ่อนหรือเหลืองนวล ออกเป็นช่อบริเวณซอกใบหรือตามปลายกิ่ง ผลมีลักษณะกลมรี ขนาดเล็ก เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตร เมื่อสุกมีสีแดงสด สามารถรับประทานได้ รากมีระบบรากลึกและรากแขนงที่แผ่กว้าง ช่วยดูดซับน้ำและธาตุอาหารได้ดี การเจริญเติบโต ชอบพื้นที่ร่มรำไรและดินที่มีความชื้นสูง เติบโตได้ดีในดินร่วนซุยที่มีอินทรีย์วัตถุสูง ทนต่อสภาพอากาศร้อนชื้นได้ดี ประโยชน์ของต้นผักเหมียง ด้านอาหาร ยอดอ่อนและใบใช้เป็นวัตถุดิบในเมนูอาหารพื้นบ้านได้ เช่น แกงเลียง ผัดไข่ แกงกะทิผักเหมียง ใบอ่อนมีรสชาติหวานมันตามธรรมชาติและเนื้อนุ่ม ด้านสิ่งแวดล้อม ผักเหมียงช่วยรักษาความชุ่มชื้นของดิน ใบที่ร่วงหล่นช่วยเพิ่มอินทรียวัตถุในดิน ด้านวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น ผักเหมียงที่นิยมในอาหารพื้นเมืองภาคใต้ สะท้อนเอกลักษณ์และวิถีชีวิตของชุมชน ผักเหมียงเป็นพืชที่ทั้งอร่อย มีคุณค่าทางโภชนาการสูง และมีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศและเศรษฐกิจของชุมชน บริเวณที่พบ บริเวณบ้านพักครู มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต